สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ3พลังที่ยกระดับชีวิตรักให้มั่งคั่งขึ้นแบบง่ายๆค่ะเป็นคู่รักเศรษฐีเลยค่ะสวัสดีค่ะ KruPim Soulmate Millionaire Hypnotherapist ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะวันนี้ครูบอกเลยใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic คุณจะหลุดจากความสัมพันธ์นั้นเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงมั่งคั่งและให้ความสุขความสงบภายในของคุณมากกว่าเดิมทำไมครูจึงรู้เพราะครูเป็นมาก่อนและสิ่งนี้นักเรียนของครูหลายๆคนหลายๆคู่เป็นร้อยคู่ที่เคยมีปัญหาแบบนี้ก็หลุดจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic และได้ความสัมพันธ์ที่ทั้งมั่งคั่งภายในและมั่งคั่งภายนอกเพราะเขาเข้าใจ3พลังงานนี้ค่ะแต่หากวันนี้หลายๆคนมีคู่ชีวิตที่ดีมีสามีที่ดีมีคู่ครองที่ดีอยู่แล้ว3สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยมั่งคั่งขึ้นคำว่ามั่งคั่งในที่นี้ไม่ใช่เพียงแต่ในเรื่องของรูปธรรมในเรื่องของกายภาพเท่านั้นแต่คุณจะมั่งคั่งภายในด้วยแน่นอนการที่คนเราเนี่ยจะมั่งคั่งขึ้นภายนอกจะมีเงินมากขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นขับรถที่ดีขึ้นมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นเพราะว่าคุณมีความมั่นคงทางภายในมากขึ้นนั่นเองและ3พลังงานนี้ค่ะจะไปแก้จะไปเปลี่ยนที่เหตุในการสร้างชีวิตรักที่มันมั่งคั่งขึ้นให้กับคุณและคนที่คุณรักค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะส่วนใครที่เป็นคนใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันและหากคุณมีเพื่อนที่คุณรักที่คุณหวังดีก็อย่าลืมแท็กชื่อเพื่อนคุณใต้ไลฟ์นี้นะคะส่วนใครที่มาดูใน YouTube ย้อนหลังให้รู้ไว้เลยว่า YouTube ที่มาดูย้อนหลังเนี่ยเป็นคลิปที่ครูโหลดจากการที่ผ่านการไลฟ์หน้าเพจนะคะซึ่งหน้าเพจเนี่ยคนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่เป็นคนที่ 99% เป็นคนที่เรียนสั่งจิตกับครูอยู่แล้วเป็นคนที่มีผลลัพธ์ชัดเจนในสิ่งที่ครูสอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการคุยการสนทนาระหว่างที่ครูไลฟ์เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันจากหัวข้อบ้างใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยส่วนใครที่ตอนนี้ครูยังไม่ได้ตอบข้อความทั้งหมดใครที่ส่งข้อความมาทั้งในเพจนะคะแล้วก็ใน Line @quantumoflove หากคุณต้องการปรึกษาหรือมีคำถามหรือต้องการติดต่อคลาสสอบถามคลาสก็ให้ส่งมาใน Line @quantumoflove นะคะซึ่งเขียนไว้ตามหน้าโปรไฟล์ของ YouTube ก็มีโดยตรงเลยใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยแล้ววันนี้ครูมียกตัวอย่างความสำเร็จของน้องดวงซึ่งบางคนจะรู้จักน้องดวงเพราะน้องดวงเคยมาเข้าเวิร์กช็อปกับครูก็คือมาเข้าเวิร์กช็อป Angel Workshop ครั้งที่แล้วครูรู้สึกว่าของรุ่น เวิร์กช็อปครั้งสุดท้ายครูไม่แน่ใจแต่ว่าหลายคนที่เรียนกับครูมาแล้วก็เป็นนักเรียนประจำก็จะรู้จักน้องดวงวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างความสำเร็จของน้องดวงแล้วเดี๋ยวครูไลฟ์เสร็จ เดี๋ยวครูไลฟ์เสร็จครูก็จะไปตอบข้อความตอบคำถามเสร็จเดี๋ยวครูก็จะส่ง เขาเรียกว่าอะไรนะผลลัพธ์ที่น้องดวงส่งมาให้ครูซึ่งครูบอกเลยว่าสิ่งที่น้องดวงทำเนี่ยก็ใส่3พลังงานนี้ไปเช่นกันและคนที่ประสบความสำเร็จครูบอกเลยว่าไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักเท่านั้นแต่แม้ไลฟ์นี้จะพูดถึงในเรื่องความรักแต่ครูเชื่อว่าคนที่ฟังจริงๆอ่ะถ้าคุณเอาไปพิจารณาด้านอื่นๆของชีวิตคุณจะเห็นว่ามันสอดคล้องกันมันใช้หลักการเดียวกันค่ะอลิสสวัสดีค่ะ ย้อนกลับไปก่อน วันนี้หลายๆคนอาจจะมาหาครูเพราะว่ามีปัญหาชีวิตรัก บางคนไม่ได้มีปัญหาแต่มีเป้าหมายในเรื่องของความรักที่มันชัดเจนถูกไหมมีเป้าหมายในเรื่องความรักที่มันชัดเจน ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว น้องดวงมาหาครู แล้วมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนตกผลึกจากเรื่องเล่าของน้องดวงเหมือนกันเพราะว่าน้องดวงเนี่ยมา เรียนออนไลน์แล้วก็มาเข้าเวิร์กช็อปที่กรุงเทพตอนที่ครูยังอยู่เมืองไทยอยู่มาเข้าเวิร์กช็อปที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นหลายคนที่เข้าเวิร์กช็อปกับครูก็จะรู้จักน้องดวงดีมาเข้าเวิร์กช็อปแล้วทีนี้เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขาอะมันไม่คืบหน้าความสัมพันธ์ในเรื่องความรักของเขาอะมันไม่ไปไหน มันไม่ไปไหนทั้งที่เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ต้องการให้ความรักเนี่ยมันมีความคืบหน้ามันมี progress ถูกไหมมันมีอนาคตที่ดีกว่านี่คือธรรมชาติวันนี้ครูบอกได้เลยว่าคนที่ไม่ได้ทำให้ความรักมันดีขึ้นไม่ได้ทำให้ความรักเนี่ย มันประสบความสำเร็จมากขึ้นไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการนะแต่เพราะเขาไม่รู้แค่นั้นเอง พอวันที่น้องดวงมาหาครูเนี่ยน้องดวงครูก็ถามว่าแล้วเขาเนี่ยคนที่คบมาเนี่ย เขาเรียกอะไรนะเขาตรงตาม love list ที่น้องดวงต้องการหรือเปล่าคุณมินสวัสดีค่ะ ครูก็ถามว่าเขาเป็นไปตาม love list เขามีคุณสมบัติในแบบที่น้องดวงต้องการหรือเปล่า น้องดวงก็หยุดแป๊บนึง แล้วก็บอกว่าไม่ค่ะ แต่ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติของคนที่คบกันมานานนะแต่เราคบกันมานานแล้ว ใครเคยผ่านช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยความสัมพันธ์มันไม่ดีแต่คบกันมานานแล้วบ้างมีไหมแต่เราคบกันมานานเสียดายเวลา แต่คบกันมานานเสียดายเวลาเช่นคบกันมา5ปีคบกันมา6ปี มีไหม ซึ่งถามว่าครูคบกับแฟนเก่า6ปีนะ มันมีความเสียดายเวลามันเป็นเรื่องปกติไหม แล้วสิ่งหนึ่งที่ครูถามน้องดวงว่าระหว่างเวลาที่ผ่านมา6ปีอะ กับอนาคตที่เหลืออยู่อย่างไหนสำคัญกว่า เขาก็บอกว่าอนาคตที่เหลืออยู่เพราะเขาอายุ30กว่าเอง แล้วมันก็ทำให้เขามีสติขึ้น ทำให้เขามีสติขึ้นเวลาที่คุณมีสติขึ้นอะ ธรรมชาติของจิตอย่างที่เราพูดว่าธรรมชาติของจิตจิตมันกลับไปอดีตใช่ไหมถ้าวันนี้เราใช้เวลากับใครอะโดยเฉพาะในเรื่องความรักในเชิงของโรแมนต์เนี่ย เวลาเราใช้กับใครมากๆนานๆ เราก็มีพลังงานของเขาเยอะ จิตก็ระลึกถึงเขาเยอะเป็นปกติโดยธรรมชาติ น้องอุ้มสวัสดีค่ะตรงนี้เราเข้าใจตรงนี้ เราเข้าใจตรงนี้กันนะน้องหญิงสวัสดีค่ะ เข้าใจไหมคะวันนี้เวลาที่เราใช้เวลากับใครนานๆน่ะ จิตมันก็บันทึกพลังงานของเขา แล้วก็ฉายภาพเขา คือทำให้เราอ่ะนึกถึงเขาบ่อยเพราะอะไรเพราะเราใช้เวลากับเขาเยอะจิตมันบันทึกไว้เยอะพลังงานของเขาเยอะ ซึ่งการที่เราเข้าใจว่าจิตมันเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณจะไม่หลงไปกับสิ่งที่จิตอะ สะท้อนออกมา คุณไม่หลงไปกับสิ่งที่จิตอะ มันแสดงออกมาแต่พอเราไม่เข้าใจอะเราจะคิดว่านี่คือความคิดถึงนี่คือความโหยหานี่คือความอยากเจอจริงๆแล้วมันไม่ใช่ การที่จิตสะท้อน ถึงแฟนเก่ามันก็แค่สะท้อนถึงแฟนเก่า มันไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีดีไม่ดีเนี่ยตัวคุณเอาไปตัดสินใจเองดีไม่ดีตัวคุณเป็นคนใส่ให้กับมันเอง จิตสิ่งที่จิตมันสะท้อนเนี่ยมันมีค่าเป็นกลาง แต่มันจะมีความหมายในดีหรือไม่ดีก็ต่อเมื่อคุณอะ action จากสิ่งที่จิตเนี่ยมันสะท้อนออกมา เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหม คบกันมา6ปีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ในแต่ละวันอะมันจะไม่คิดถึงเลยมันเป็นไปไม่ได้ อ่ะใครเคลียร์ตรงนี้บ้าง แล้วพอครูถามน้องดวงว่า6ปีที่ผ่านมากับ อนาคตที่เหลืออย่างไหนสำคัญกว่าเขาก็บอกอนาคตสำคัญกว่า พอคุณเกิดการตระหนักรู้ตรงนี้ การที่คุณให้ค่ากับความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาถึงแม้ว่า6ปีแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ไปไหนเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ชีวิตคุณก็ไม่ได้ดีขึ้นพ่อแม่คุณก็ไม่ดีขึ้นเขาก็ไม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูไม่ได้บอกให้ออกจากความสัมพันธ์นั้นแต่สิ่งที่ครูทำคืออะไรให้เห็น ให้รับรู้ตามความเป็นจริงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่อ่ะมันเป็นยังไง ถ้าเรายอมรับว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่6ปีเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นเลยอนาคตไม่ได้ดีขึ้นที่ผ่านมา6ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเงินไม่ได้ดีขึ้น ความสุขความสงบไม่ได้มากขึ้นพ่อแม่ไม่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อนรอบข้างก็มีชีวิตเหมือนเดิม ถ้าเรายอมรับได้ว่าเฮ้ย แล้วอนาคตที่เหลือเราอยากเป็นแบบนี้อยู่กับความสัมพันธ์นั้นต่อไป แต่สิ่งที่ครูยกให้เห็นคืออะไรแล้วครูก็ถามน้องดวงว่าแล้วอนาคตที่เหลือที่สำคัญกว่าเนี่ยน้องดวงว่ามีผู้ชายที่ดีกว่าคนเนี้ยไหมเขาก็บอกว่า มีเยอะไหม มีเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ความตระหนักรู้ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนแรกคืออะไรมันทำให้เขาอะแยกแยะได้ เอาตัวเองออกมาจากประสบการณ์เก่าๆเอาตัวเองออกมาจากอดีต เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องการให้ชีวิตคุณดีขึ้นใช่ไหมคุณต้องการให้ชีวิตรักคุณดีขึ้นโรแมนติกมากกว่าเดิมอยู่บ้านหลังใหญ่กว่าเดิมได้ท่องเที่ยวกันมากกว่าเดิม จากนั่งอะไรนะจากนั่ง economy เป็น first class เป็น business class ในแบบที่คุณอะเฮ้ย ทำได้แล้วทำได้มากขึ้นจากปกติให้พ่อแม่เดือนละ 20,000 เอ้ยอยากให้เดือนละแสนอยากให้เดือนละ 300,000 เฮ้ยจากปกติ พ่อแม่ บ้านก็ดีอยู่แล้วแต่แบบต้องการความปลอดภัยให้พ่อแม่มากขึ้นต้องการความอำนวยความสะดวกให้พ่อแม่มากขึ้นเพราะอยากกตัญญูมากขึ้นมันเป็นเรื่องปกติไหมมันเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณจะสร้างใหม่ได้ดีกว่าเดิมอ่ะ คุณต้องเอาตัวเองออกมาจากอดีตก่อน แต่เราไม่สามารถเอาตัวเองออกมาจากอดีตความสัมพันธ์จากอดีตได้ถ้าเราไม่มีสติตระหนักรู้เห็นอะไรเห็นโทษเห็นภัย เห็นคุณเห็นประโยชน์เห็นทั้งสองอย่างเวลาเราเห็นอะเราจะเห็นทั้งสองด้าน เห็นทั้งคุณแล้วก็เห็นทั้งโทษคุณมะเมียหวัดดีค่ะเคลียร์ไหมคะอย่างแรกคุณต้องแยกแยะตัวเองออกมา เอาตัวเองออกมาจากอดีต คุณต้องเล่นเป็นผู้ดู ไม่ใช่เป็นผู้เล่น เคลียร์ไหมเวลาเราเป็นผู้ดูอะเราจะเห็นตามความเป็นจริงเพราะอะไรเพราะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง พอเวลาไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะตัวสติสมาธิปัญญามันทำงานได้มากกว่าการรับรู้ตามความเป็นจริงมันจึงเกิดขึ้น เคลียร์ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฟังครูก็ไม่ต้องเป็นผู้เล่นแค่เป็นผู้ดู แล้วพิจารณาตาม สิ่งที่คุณได้ยินจากครูอ่ะมันก็จะตกผลึกมากขึ้นแล้วมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณมากขึ้นเช่นกัน เคลียร์ไหมคะชัดเจนนะพี่สาวสวัสดีค่ะ ชัดเจนไหม แยกตัวเองจากอดีต เอาตัวเองมาจากอดีต ถามว่าณขณะที่มันแยกออกมาจากอดีตอะ มันยังแบบกลับไปกลับมาไหมมันก็กลับไปกลับมาถูกปะ เพราะอะไรเพราะนั่นมันคือธรรมชาติของจิต เคลียร์ไหมเวลาที่เรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไรอะความทุกข์ในชีวิตอะมันมาลายไปเยอะเลยอะความทุกข์ในชีวิตมันหายไปเยอะเลยเพราะตัวรู้นี่แหละ เพราะตัวรู้นี่แหละเพราะฉะนั้นแยกแยะจากความสัมพันธ์น้องดวงก็แยกแยะได้ ไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์เดิมและเข้าใจว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติอย่างที่ครูพิมพ์บอกว่าจิตมันจะกลับไปอดีตจิตมันจะฉายภาพแฟนเก่าบ้างมันเป็นเรื่องปกติ เพราะคบกันมา6ปี คบกันมา6ปีมันก็มีพลังงานของเขามันก็เป็นเรื่องปกติที่จิตมันจะฉายภาพอดีต แต่เราไม่เอาตัวเองไปจมกับสิ่งที่จิตฉายภาพไปสิ่งที่จิตนึกเพราะเรารู้ว่านี่มันคือธรรมชาติของจิตจิตไม่ได้บอกว่าเธอคิดถึงเขานะ เขาสำคัญนะเขาคือคู่ชีวิตเธอนะจิตไม่ได้บอกแบบนั้นจิตมันแค่ทำหน้าที่ของมันโดยอัตโนมัติ เธอเป็นผู้เลือกว่าเธอจะจมไปกับสิ่งที่ฉันเสนอให้เธอหรือเธอจะหยุดมันหรือเธอจะสร้างใหม่ เห็นภาพชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหม ส่วนคน ที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ให้ติดความรักที่มันดีอยู่แล้ว คุณก็ต้องแยกแยะถึงดีก็แยกแยะไม่ดีก็แยกแยะมันจะเป็นการฝึกสติและฝึกละความเพลินเพื่ออะไรเพราะคุณบอกว่าวันตอนนี้ชีวิตดีอยู่แล้วมันดีกว่าได้ไหมเฮ้ยมันดีกว่าได้นี่ ถูกปะมันดีกว่าได้นี่เอายกตัวอย่างเช่นสมมติผู้ชาย ซื้อช่อกุหลาบให้ ทุกเดือน ซื้อให้ทุกเดือนซื้อช่อกุหลาบให้ทุกเดือนแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาชอบซื้อแบบกุหลาบอีกแล้วกุหลาบอีกแล้วกุหลาบอีกแล้วคุณรู้สึกแบบเอ้ยมันได้กุหลาบทุกเดือนเลยอยากเปลี่ยน สมมติคุณบอกว่าคุณอยากเปลี่ยนเป็นพีนีสอะไรเงี้ยคือดอกโบตันอยากเปลี่ยนเป็นดอกโบตัน สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคุณก็ต้องแยกแยะตัวเอง คุณก็ต้องวาง พลังงานกุหลาบก่อนถูกไหมแยกแยะตัวเองออกมาจากกุหลาบก่อน นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกต้องรู้ตัวก่อนอ๋อในอดีตมันเป็นกุหลาบมันเป็นพีนี้ได้ไหมมันเป็นพีนี้ได้เหมือนกัน ถ้าปกติผู้ชายให้100,000อยู่แล้วเฮ้ย200,000ได้ปะ200,000ได้300,000ได้ไหมได้ วันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้จักแยกแยะเอาตัวเองออกมาจากอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะสร้างใหม่ได้เยอะกว่าไม่ใช่แค่เป็น10 เท่านะ แต่เป็นล้านล้านเท่าแต่มันก็ต้องเริ่มทีละ step by step อันนี้มันก็เป็นธรรมชาติเนาะเคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมพอคุณแยกแยะเสร็จ ข้อ2เนี่ยมันจึงเกิดขึ้นได้พอคุณแยกแยะเสร็จสิ่งที่คุณต้องทำคือ appreciate วันนี้เราจะ appreciate อะไรก็ได้เพื่อสร้างพลังแห่งการมี ในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราต้อง appreciate คนรักให้มากๆเขาดีไม่ดี appreciate ในสิ่งที่เขาดีเขาจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น เราอะดีขึ้นแน่นอนเมื่อเราดีขึ้นเขาดีขึ้นแน่นอนพลังงานยุติธรรมเสมอทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่เราแต่วันนี้คนส่วนใหญ่แม้แต่ตัวครูเองในอดีต เราไม่รู้ตัวเราก็เผลอโทษคนรักของเราไปว่าเพราะเขาแบบนั้นเพราะเขาแบบนี้เพราะเขาเป็นแบบนั้นเพราะเขาเป็นแบบนี้เราโทษคนอื่นเราโทษคนรักของเราเราโทษแฟนของเราเราโทษสามีของเราแล้วเราไม่ได้ดูตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้พอเราแยกแยะเสร็จสิ่งที่เราทำคือ appreciate สิ่งที่เขาทำที่มันดีแล้วอะไรบ้าง เรา appreciate ซะ เฮ้ยถ้าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบพูดเพราะอยู่แล้วเฮ้ยเรา appreciate ในความที่แบบเขาพูดเพราะขาเป็นสุภาพบุรุษ ถ้าเขาแบบดูแลเราดี เป็นคนที่แบบเปิดประตูรถให้เปิดประตูบ้านให้ ดูแลเราดีอยู่แล้วก็ขอบคุณในความเป็นสุภาพบุรุษเขา ถ้าเขาเป็นคนที่แบบเฮ้ย เลี้ยงเราเป็นอย่างดีแต่ละเดือนให้เราเป็นแสนอยู่แล้วเอ้ยขอบคุณเขามากๆเลยว่ะที่แบบเขาเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดี เคลียร์ไหมคะ appreciate ในสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ถึงแม้ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะมันก็มีสิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้น เคลียร์ไหม มันก็มีสิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรา appreciate พอเรา appreciate แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพลังงานนั้นมันเพิ่มขึ้นในตัวเรา มันไม่ใช่เพิ่มขึ้นในตัวเขาก่อนนะมันเพิ่มขึ้นในตัวเราเพราะอะไรเพราะเราเอาจิตไปอยู่กับมัน เคลียร์ไหมคะ เพราะเราเอาจิตไปอยู่กับมัน ข้อไม่ดีของเขาเรื่องของเขา มันผ่านมาแล้วเราแยกแยะออกมาแล้วเรา appreciate ให้มากที่สุด ในสิ่งที่ เขาทำแล้วมันดีแล้วแล้วมัน จะสร้างทำให้สิ่งที่เขาทำอ่ะมันดีขึ้นได้อีก ถ้าวันนี้เขาแบบเฮ้ยพาเราไปเลี้ยงข้าวทุกวันศุกร์แบบเอ้ยขอบคุณเขา ที่เขาพาเราไปแบบกินข้าวในวันศุกร์ ขอบคุณที่เขาดูแลเราอย่างดีขอบคุณที่พาเราไปร้านอาหารญี่ปุ่นไปร้านอาหารอิตาเลียนไปร้านอาหารจีนไปร้านอาหารเวียดนามไปร้านอาหารเกาหลี อะไรก็แล้วแต่ว่าไป แล้วเวลาขอบคุณเวลาคิดในกระดาษ เขียนออกมา ขอบคุณคนรักของฉันที่ขอบคุณคนรักของฉันที่ขอบคุณคนรักของฉันที่ แล้วมันเป็นเรื่องปกติณขณะที่คุณเขียนที่จะขอบคุณเขียนในสิ่งที่คุณขอบคุณ จิตมันไปดึงสิ่งที่ไม่ดีไหมดึงปกติแค่รู้วางแล้วขอบคุณต่อแค่นี้เลย มันต้องฝึกไปเรื่อยๆมันต้องทำไปเรื่อยๆเวลาคุณฝึกไปเรื่อยๆฝึกที่จะขอบคุณนะคุณจะเห็นสิ่งที่ดีมากกว่าไม่ดี ถามว่าสิ่งไม่ดีมันมีไหมมันมีแต่เพราะคุณโฟกัสสิ่งที่ดีไงสิ่งที่ดีในชีวิตมันจึงเพิ่มขึ้น สิ่งที่ไม่ดีที่มันอยู่ คนที่จิตใจไม่ดีก็เอาไป คนที่จิตใจไม่ดีก็เอาไปแต่ถ้าวันนี้ตัวเราก็เหมือนกันถ้าตัวเรามองแต่สิ่งไม่ดีอ่ะ เราจะได้รับไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นกับเรานะสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็จะเข้ามาหาเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจึงให้เห็นว่า มันสองทางเสมอมันมีทั้งโทษมันมีทั้งภัยถ้าวันนี้คุณไม่เอาจิตอยู่กับสิ่งที่ดีอ่ะ อันนี้มันเป็นคุณถูกไหม มันเป็นคุณที่แบบคุณอยู่เอาจิตอยู่กับสิ่งที่ดี appreciate มันสิ่งดีๆมันจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณไม่เอาจิตอยู่กับสิ่งที่ดีอ่ะจิตคุณมันจะกลับไปอดีตในสิ่งที่ไม่ดีและมันไม่ใช่กลับไปแค่อดีตที่มันเกิดขึ้นเฉพาะคุณเท่านั้นนะพลังงานที่ไม่ดีบนโลกใบนี้ คุณก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ vulnerable เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เปราะบางอ่ะ เปราะบางต่อสิ่งไม่ดีบนโลกใบนี้ เหมือนวันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับร่างกายก็เหมือนเป็นคนที่มีแผลอ่ะ มันก็จะติดเชื้อง่าย เคลียร์ไหมมันก็จะติดเชื้อง่าย แต่ถ้าวันนี้คุณอยู่กับพลังงานที่คุณ appreciate พลังงานที่คุณรู้สึกขอบคุณสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณน่ะถึงแม้มันจิตไปกลับไปอ่ะรู้วาง appreciate ต่อ appreciate ต่อขอบคุณต่อซาบซึ้งต่อ จิตคุณมันจะแข็งแกร่งขึ้นพลังงานที่ไม่ดีทำอะไรคุณได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ แต่คนที่ล้มเหลวอะอะไรที่ไม่ดีหน่อยได้รับมาหน่อยเซนซิทีฟจะเป็นจะตาย เคยเป็นไหม โลกมันพังทลายเกิดแต่กับฉัน ทำไมฉันต้องมาเจอแบบนี้เล่นบทเป็นเหยื่ออีกเพราะฉะนั้นอย่าเป็นแบบนั้นอย่าเป็นคนแบบนั้น เคลียร์ไหมคะชัดเจนไหม กลับมาที่เรื่องของน้องดวง ซึ่งน้องดวงเขาก็กลับไปเขาก็แยกแยะว่าอนาคตของเขาเนี่ยที่เหลือเพราะเขาอายุ30กว่าเอง อนาคตของเขาที่เหลือเนี่ยมันสำคัญกว่า6ปีที่ผ่านมา พอเขาแยกแยะแล้วครูก็ถามว่าอะไรที่เราชอบในตัวแฟนของเขาเนี่ยให้เรา appreciate ไม่ใช่แค่ตัวเขานะแต่ appreciate ทุกอย่างในชีวิต เขาก็เริ่ม appreciate ทุกอย่าง แล้วเขาก็ค้นพบว่าพอเขาเริ่ม appreciate น่ะ เขาก็ appreciate พ่อแม่เขา appreciate ตัวเขาความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นอันดับแรกไม่ใช่กับแฟนแต่กับพ่อกับแม่ กับพ่อกับแม่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยดีมาก่อนนางบอกว่าเกิดมา30กว่าปีนี่คือความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น อย่างที่ครูทำคลิปคลิปหนึ่งความสัมพันธ์ที่คุณมีกับพ่อแม่มันมีผล ต่อความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนรัก พลังงานมันคอนเนคกันแล้วมันพลังงานของพ่อแม่เนี่ยมันเป็นพลังงานต้นกำเนิดของเราเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะทำให้พลังงาน ความสัมพันธ์ของเรากับพ่อแม่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดแต่วันนี้ถ้าคุณมองลึกลงไปและพิจารณาดูก็จะเห็นว่าทุกๆความสัมพันธ์น่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรแยกแยะออกมาก่อนแยกแยะออกมาจากอดีตก่อนเอาตัวตนออกมาจากอดีตก่อนแล้วเป็นผู้ดูไม่ใช่เป็นผู้เล่น แล้วคุณจะรับรู้ตามความเป็นจริงว่าเอ้ย ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นน่ะ เพราะเราคิดอะไรเพราะเราทำอะไรผลมันจึงเป็นยังไงกับพ่อแม่ก็เหมือนกันความสัมพันธ์กับพ่อแม่เขาดีขึ้น พี่หญิงสวัสดีค่ะสิ่งที่คุณทำต่อไปคืออะไรคือสร้างใหม่ เราสร้างจากพลังงานที่เรา appreciate ไม่ได้สร้างจากแบบจากโกรธอยู่แต่ครูพิมพ์บอกให้สร้างใหม่ไม่ ให้เราละมุนขึ้นให้จิตเราละมุนขึ้นจากการที่แบบสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันสิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณพ่อแม่ของฉันสิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณแฟนเก่าที่เขาทำให้ อะไรบ้างแล้วเราสร้างเพิ่ม จากพลังงานที่มี เคลียร์ไหมคะเราสร้างเพิ่มถ้าวันนี้แบบแฟนให้แบบเดือนละแบบ100,000อยู่แล้วเอ้ยขอบคุณที่ให้เพิ่มเป็น200,000ให้เพิ่มเป็น300,000เวลาที่พลังงานเราเพิ่มขึ้นน่ะสามีเราอ่ะต่อให้เงินเดือนตอนนี้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาจะสัมผัสได้เองและเขาจะคิดได้เอง เอาเหมือนสามีคุณนิชาคุณนิชาก็ทำ ใส่เข้าไป มนตราความมั่งคั่งร่ายเข้าไปตัวเองใส่มนตราความมั่งคั่งสามีคิดได้หางานใหม่เงินเดือนมากกว่าเดิม บางคนสามีลงทุนได้มากขึ้น สามีได้โบนัสสามีถูกหวย มีหมดทุกกรณีสามีที่ทำธุรกิจกำไรมากขึ้นรู้ว่าต้องเอา product ตัวไหนรู้ว่าต้องทำmarketing เขาเรียกว่าอะไรนะ กลยุทธ์ในการ เขาเรียกอะไรยุทธการทาง marketing แบบไหน เพราะฉะนั้นกระบวนการสร้างใหม่คำว่าสร้างใหม่ไม่ได้สร้างจากศูนย์แต่มันเป็นการสร้างใหม่ ที่ดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นให้มันดีขึ้นแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยแต่คุณรู้สึกว่ามันสร้างจากศูนย์สร้างจากศูนย์ก็ได้ มันก็สร้างเพิ่มสร้างเพิ่มสร้างเพิ่มแต่วันนี้คนส่วนใหญ่อะไม่ได้แบบทุกอย่างคุณไม่ได้สร้างจากศูนย์ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพลังงานอยู่บนโลกใบนี้แล้ว คุณแค่สร้างเพิ่มเท่านั้นเองให้มันมากกว่าพลังงานเก่าที่ไม่ดีแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสร้างเพิ่มสิ่งที่น้องดวงทำคืออะไรเขาก็วางเวลาที่จิตมันแวบไปหาแฟนเก่าเขาก็แค่รู้มันเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้แบบเอ้ย ไม่เหมือนเมื่อก่อนพอแวบไปแบบคิดถึงจังเลยไม่อ๋อนี่มันคือธรรมชาติของจิต ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตขอให้เขาโชคดีแล้วสร้างเพิ่มตั้งแต่นี้ต่อไป ขอบคุณคนรักที่แบบได้คนรักใหม่มาแล้วขอบคุณคนรักที่มันมีความมั่นคงทางการเงินขอบคุณคนรักที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ขอบคุณคนรักที่ เขาเรียกว่าอะไรนะขอบคุณคนรักที่บริหารเงินเป็นขอบคุณคนรักที่มีวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตเขาก็สร้างใหม่ กี่เดือนครูจำไม่ได้ว่ากี่เดือนก็เจอเลย2 เดือนมั้ง จำไม่ได้เดี๋ยวจะส่งไปใน Line @quantumoflove สร้างใหม่ แล้วนางก็บอกว่า Love List ที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วครูให้ทำ ผู้ชายคนนี้แบบ 99% นางว่า 99% นางไม่ได้ว่า 100% นะ 99% คือดีมากไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ แล้วครูบอกได้เลยว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้แล้วดีขึ้นได้ทุกวันด้วย เพราะฉะนั้นสร้างใหม่สร้างเพิ่มดีอยู่แล้วก็สร้างให้มันดีขึ้นสร้างให้มันดีขึ้นสร้างให้มันดีขึ้น เคลียร์ไหมคะ ไล่เข้าไปสิ่งที่น้องดวงทำเขาก็ไม่หยุดเขาก็ทำมนตราไปทำมนตราความมั่งคั่งทำมนตราความมั่งคั่งทำมนตราความมั่งคั่ง น้องดวงเริ่มจากคลาสอะไรสั่งจิตรักแท้เหมือนกันสั่งจิตรักแท้เพิ่มกำลังด้วยจักรพรรดินางจบจักรพรรดิแล้ว ก็ได้คู่ชีวิตที่ รวยกว่าเดิมเป็น100 เท่าคนเก่ามีปัญหาการเงิน พอมันมีปัญหาการเงินสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันก็มีปัญหาความรักอ่ะมันก็มีปัญหาที่แบบเฮ้ยแต่งงานก็ต้องใช้เงินทำบ้านใหม่ก็ต้องใช้เงินถ้าจะมีลูกก็ต้องใช้เงินถูกไหม คนใหม่รวยกว่าเดิมเป็น100 เท่า แล้วที่สำคัญพ่อแม่ผู้ชายรักนางดั่งลูกสาวนี่คือสิ่งที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่พลังงานในการเป็นสุดที่รัก ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นชัดเจนเขาไม่เคยรู้สึกเป็นที่รักขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ที่เขาเป็นที่รักเพราะอะไรเพราะเขาทำเพราะเขาสร้างแล้วทุกคนก็ทำได้ทุกคนก็สร้างได้ทำได้มากกว่าครูทำได้มากกว่าน้องดวงทำได้มากกว่าคุณมินทำได้มากกว่าพี่หญิงทุกคนทำได้หมดแค่สร้างเพิ่ม เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมแยกแยะตัวตนก่อนแยกแยะตัวตนออกมา appreciate สิ่งที่เคยเกิดขึ้น สร้างใหม่สร้างเพิ่ม เคลียร์ไหม เหมือนบางคนอ่ะไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ใช่ไหมเอาเหมือนจ้าจ๋าบอกเลยว่าไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้เพราะเมื่อก่อนคิดแต่เรื่องอดีตคิดแต่สิ่งที่ทำให้ตัวเองล้มเหลวแต่พอมีมนตรา จิตมันจะยังกลับไปแต่ใส่มนตราเปิดมนตราว่างเมื่อไหร่ก็เปิดมนตราว่างเมื่อไหร่ก็เปิดมนตราให้มันใส่ความมั่งคั่งให้มันใส่ความดีใส่ความมั่งคั่งใส่ความดี แป๊บเดียว100 ล้าน ทำงานมา35 ปีเงินยังไม่ถึงหมื่นเลยเอ้ยเงินไม่ถึงแสน ปีเดียวพึบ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 100 ล้าน เคลียร์ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะสร้างใหม่ได้เร็ว เราก็ต้องแยกแยะให้เร็ว แยกแยะให้บ่อย การที่เราจะแยกแยะให้บ่อยให้เร็ว เราก็ต้องฝึก ต้องฝึก ครูก็ยังฝึกอยู่ ครูก็ยังทำอยู่ ก็ยังทำอยู่ทุกวัน ก็ต้องฝึก เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จิตของเราจะไม่กลับไปอดีต มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เคลียร์ไหม ใครมีคำถาม ใครมีปัญหาชีวิตและอยากแบบเป็น case study มีไหม มีไหมคะ ไม่มีปาละนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ก่อนนอนก็อย่าลืมสั่งจิตทำมนตราปิ๊งแวบอะไรมาทำปิ๊งแวบอะไรมาทำนะคะ คุณต้องเพิ่มกำลังจิตของคุณ เพิ่มพลังงานของคุณทุกวัน เพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มากขึ้นทุกวันค่ะ ขอบคุณที่งดงามขึ้นทุกวันนะคะ Have a great day ค่ะ